มาเจอกับแม่ของน้องเจนเนี่ย
อื
นะครับก็เลยแต่งงานกันแล้วก็ไปซื้อที่ไว้ที่อุดร
ม ค่ะ
นะครับสุดท้ายก็ทำฟาร์มใหญ่โตอยู่ที่นั่น
ก็เลยเอาความรู้จากที่ทำฟาร์มที่ต่างประเทศมาทำที่ไทย
แล้วก็ถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับผู้ที่สนใจก็มีคนไปศึกษาดูงานเขาเยอะนะ
อืม ค่ะ
เออ
อืมคุณป้าลองดูนะ
น้องเจน
ลอง
จ้า
ทำฟาร์มใครสนใจนะเนี่ยแหละคือถ้าเราจะทำการเกษตรตอนนี้ต้องเป็นเกษตรนวัตกรรมเป็นเกษตรยุคใหม่เป็นเกษตรก็ต้องเป็นเกษตรพันธุ์ใหม่จะทำเหมือนเดิมได้ผลแบบเดิมมันก็แล้วก็จนเหมือนเดิมอ่ะ
ยุคดิจิตอลอะเนาะ
อืม
ก็ต้องทำเกษตรแบบดิจิตอลอะ
ต้องหาความรู้ใหม่ๆผมคุยกับป้าตามนี้นะป้านะสวัสดีครับ
อืม
จ้าจ้ากราบขอบพระคุณอย่างสูงเลย
สวัสดีค่ะ
ครับป้าครับ
เจ้าค่ะ
ค่ะป้า
ขอบคุณครับป้าครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ป้าก็คงจะตั้งใจที่จะให้หลานที่กำลังเรียนเนี่ยเนาะอ่ากระตุ้นกระตุ้นนะครับให้เกิดการเรียนรู้นะครับ
อืม ค่ะ ฟาร์มน้องเจน
ฟาร์มน้องเจน
ดีนะ
อ่าน้องเจนทำฟาร์ม
เดี๋ยวนี้เขามาหันมาทำเกษตร รูปแบบใหม่กันมากขึ้นละ
แล้วมันก็อยู่ได้มันก็มีความสุขด้วยไม่ต้องไปแข่งกับใครเหมือนอย่างคุณป้าเมื่อวานคุณป้ามานิดทีมงานขึ้นคลิปคุณป้าหน่อยนะเมื่อวานเมื่อวานครับคลิปมีอยู่นะใส่เสื้อสีดำๆนะเมื่อวานนี้มา
อืม
ร้องทุกข์ที่รายการเรานะ นะครับเอาเอาปลาอะไรนะ
อ๋อ ปลาร้า
เอาปลาเอ
นครนายก
อเนี่ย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 
ไปแจกฝนก็ได้รับขอบคุณคุณป้านะคะ
อ่าเอามาฝากน้องฝนด้วยเมื่อวานบอกดูฝนดูฝนอยู่
ค่ะ เดี๋ยวจะไปทอดเห็นเขาแนะนำว่าให้หั่นอะไรนะอะไรหอมซอยเหรอหอมซอยกับพริกแล้วก็บีบมะนาวทานกับข้าวเหนียวร้อนๆอร่อย
อืม ครับ เธอทำเธอทำเธอทำมาให้ฉันทานด้วยนะ อยากรู้ว่าปลาปลาของป้ามานิดเนี่ยอร่อยจริงไหม สามีเป็นผู้ใหญ่บ้าน
ค่ะ
นะครับแล้วพอพี่ผู้ใหญ่แกเสียชีวิตเนี่ยแกก็อยู่คนเดียวนี่อายุจะเจ็ดสิบแล้วแต่แข็งแรงมากนะ
ปลา โอ้มาถึงนี่เลยนะ